อืม บัดเธอแจ้งจ่างป่างแล้วช่างไฟ ช่างไฟ มื้อนี้เป็นช่างไฟเด้อ มื้อนั้นก็เป็นช่างสี อีกมื้อหนึ่งก็เป็นช่างอ๊อกช่างเชื่อม ซ่อมเอง ทำเอง ซ่อมเอง ช่างไฟ มื้อนั้นเป็นช่างสี ช่างเชื่อม ช่าง หลายช่าง ค่อยซ่อมไป ซ่อมแต่เช้า อืม ขนาดแดดบ่มีเดะนี่ อึมครึมอยู่ ฟ้าอึมครึม แดดบ่ร้อน มันคือตัดไปเป็นให้มันมืดวะ อืม สายไฟ นั่งให้กำลังใจเด้อ ฮะ
นอนอย่างหมดอารมณ์
บ่ อารมณ์บ่ต้องเฮ็ดตั่ว เบิดอารมณ์ อืม อ้าว รอยอิหยังมาถูกขา เป็นแผลวะ คือบ่ได้ย่างชนหยัง ในเมื่ออินเทอร์เน็ตตอนนี้สัญญาณอิหยังวะ ฟ้าก็บ่มีฝนก็บ่มี ว่าเป็นหยังคือโหลดคลิปบ่ได้ ย่างไปเบิ่งกล้องหยังแดงจึ่งครึ่งอยู่ มันตัด อืม สัญญาณมันตัด มาเขียบตีตาเราสิได้แววอยู่ เอาไปบ่ม แปลว่ามันคือ อั่น คือมืดลงมืดลงว่าจอแหม